โอ้ ขอบคุณมากค่ะ เฮ้ยทำไมเขามาช้าจังเลยนะ ระหว่างรอขอเช็คเครื่องสำอางหน่อยแล้วกัน โอ้แม่เจ้าอะไรกันเนี่ย ไม่มันมาจากไหนกันน่ะ ต้องรีบกำจัดมันด่วนเลย ไม่ ไม่ อย่ามายุ่งกับฉัน เดี๋ยวมันจะยิ่งแย่กว่าเดิมนะ อยู่ไหนนะฉันต้องรีบซ่อนมันให้เร็วเลย ฉันจะใช้รองพื้นนี่ก็แล้วกันต้องไม่เยอะเกินไปแค่ให้พอปิดได้ เอาล่ะเริ่มแล้วนะเฮ้ยฉันมีงานต้องทำให้เสร็จนะเฮ้ยนี่ก็ดีเหมือนกันนะ ฉันว่าต้องปิดให้มิด ต้องทาเพิ่มอีกชั้นนะ โอ้ดีขึ้นเยอะ โอ้เธออยู่นั่นเอง โอ้ทันเวลาพอดี คุณดูดีจังนี่สำหรับคุณครับ99และ100อุ๊ยตอนนี้ได้เวลาใช้แหนบแล้ว วู้ได้เวลาออกโรงแล้ว ฉันไม่ชอบถอนขนคิ้วเลยจริงๆ โอ้ยเจ็บจัง เอาล่ะขนคิ้วแกจะต้องโดนจัดทรงนะ ใช่จัดมาเลย โอ้ ขนเยอะจังแต่ก็หยุดไม่ได้ ทำไมฉันไม่มีขนคิ้ว perfect สักทีนะ กำลังปลอดคน อะไรนะไม่อย่าใช้ฉันดึงขนจมูกนะ ได้แล้วโอ้ยเจ็บชะมัดเลย โอ้ฉันเห็นเรื่องน่ากลัว นี่ไม่ใช่งานที่ฉันต้องทำเลยนะ แต่อย่างน้อยเธอก็ดูดีขึ้น โอ้ยฉันรู้สึกสดชื่นจังฉันลุกจากเตียงดีกว่า แว่นฉันอยู่ไหนนะ ค่อยยังชั่ว ใส่ให้เข้าสิ ฉันว่าต่างหูนี้ดูดีนะ โอเคได้เวลาใส่คอนแทคแล้ว โอ้ยฉันละไม่อยากใส่มันเลย กาบกาบ คุณเป็ดน้อย เอาล่ะใส่แล้วนะ ฉันทั้งเย็นทั้งแห้ง ฉันจะรีบใส่แล้วนะ ไม่ไม่เอาฉันออกไป ฉันไม่อยากเข้าไปในตาเธอไม่ล่ะไม่ส่งไม่ใส่มันละ บ้านคือวิมานของเรา วันนี้ใส่แว่นแล้วกัน โอ้เกือบได้แล้วเชียว เขาว่ากันว่าสีผมใหม่ก็เป็นคนใหม่ ชอบจัง รอให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนเถอะ พรุ่งนี้ต้องเจ๋งแน่ๆ เย้ โอ้ย รู้สึกไม่สบายเลยแฮะ นอนเต็มอิ่มเลย วันนี้ฉันจะได้อวดสีผมใหม่ละ ฮะ สีผมติดปลอกหมอนซะแล้ว แม่ต้องฆ่าฉันแน่ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ตลอดเลย อยากให้มันยาวอยู่ค่ะ แค่เล็มปลายออกนิดเดียว นิดเดียว เข้าใจแล้ว วางใจได้เลยสาวน้อย เธอต้องดูดีแน่นอน ในที่สุดก็เจอช่างทำผมที่ฟังกันบ้าง เฮ้ย กรรไกรยักษ์นั่นมันอะไรอ่ะ ผมที่รักของฉัน หัวฉันต้องล้านแน่ๆเลย นี่ไงแบบที่เธอต้องการเลยล่ะ ใช่ไหม ลองดูสิ ยาวสวยดีใช่ไหมล่ะ บาย ส่วนที่ดีที่สุดของการมีเพื่อนสนิทก็คือการได้แกล้งเพื่อนนี่แหละ ถึงเวลาจัดฉากแกล้งกันแล้ว ว้าว นี่มันหนักจัง เคทเธอทำอะไรอยู่อ่ะ นี่เป็นเกมท้าทายแบบใหม่เลยนะ ถือถังน้ำเอาไว้ ลองดูสิมันยากมากเลย เธอได้ถังน้ำแล้วต่อไปก็นั่งลง เสียใจด้วยนะ โดนหลอกซะแล้วเอวา ไม่นะ เปียกไปหมดแล้ว ฉันเปียกโชกเลย เคทเธอเจอดีแน่ เธอน่าจะได้เห็นหน้าตัวเองนะ ถึงเวลามาดูวิธีแกล้งเพื่อนอีกวิธีแล้ว การแต่งหน้าตอนเช้าเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องใช้เวลา คิดว่าเธอจะแต่งได้เสร็จภายใน7 วินาทีไหม 1 2 3จะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีอะ นี่ระวังของเธอหน่อยสิ เขียนคิ้วก่อนดีไหม ต่อไปทาลิป โอ๊ย ไม่ เร็วเข้าโอลิเวีย แบบนี้มันกดดันเกินไปอะ นั่นเธอทาอายแชโดว์อยู่หรอ หมดเวลา ไม่นะ ดูสภาพฉันสิ ก็ดูดีอยู่มั้งนะ โทษนะ แต่ฉันจำเป็นต้องโพสอะ โอ้ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวใช้โหมด beauty ให้เลย เชอะ เดี๋ยวฉันแต่งให้เธอบ้างดีไหมล่ะ
พร้อมจะเข้าใจให้ถ่องแท้หรือยังว่าการเป็นผู้หญิงนั้นเป็นยังไง ได้เวลาแต่งหน้าแล้ว
ฉันสงสัยเรื่องลิปสติกมาตลอดเลยล่ะ
ทำเหมือนโคลอี้นะ เห็นไหม
ฉันทำได้สิ จริงไหม ฉันทำถูกหรือเปล่า
ก็ดูยอดอยู่
เยี่ยม
อย่าลืมเม้มปากด้วยนะ อะไรทำนองนั้นแหละ
ปัดแก้มมันยากแค่ไหนกันเชียว
เคล็ดลับก็คือปัดตามแนวโหนกแก้ม และน้อยยิ่งแปลว่ามาก โดยเฉพาะเวลาพูดถึงการเขียนคิ้ว ว้าว ดูนี่สิ ฉันควรติดแบบนี้เสมอเลย แน่ใจเหรอว่าเธอพร้อมลองใช้แล้ว
ในหลอดขาวๆนี่มีอะไรกันน่ะ
โคลอี้ใส่เสร็จแล้ว
คุณผู้หญิงรับดอกไม้ไหม
กลิ่นหอมเหมือนคุณเลย นั่นก็เป็นวิธีติดขนตาแบบหนึ่ง
ฉันว่าฉันต้องใช้กาวเพิ่ม โอเค ทากาวตามแนวขนตา มีใครมีกระจกบ้างไหม แล้วก็แค่ติดลงไป ฮะ มันแสบนิดหน่อยแฮะ ฮะ ฮะ ฉันลืมตาไม่ได้
ต้องรีบไปล้างออก
เฮ้อ
นี่ แตงกวาฝานเหรอ เสื้อคลุมสบายๆ หมายความได้แค่อย่างเดียว วันทำสปาไงล่ะ พร้อมสำหรับการผ่อนคลายเต็มรูปแบบหรือยัง มาร์คอันนี้จะทำให้ผิวของเธอเรียบลื่น แค่ทารอบทีโซน
ว้าว นี่ถ่านชาโคของจริงเหรอ ฉันคือแบทแมน
ฉันแน่ใจว่าแบทแมนจะต้องรักวันทำสปา โว้วผู้คนดูผ่อนคลายกันสุดๆไปเลย เราเผลอหลับกันแน่ๆ มาเร็ว ได้เวลาดึงออกกันแล้ว อย่าลืมทำอย่างช้าๆและนุ่มนวลด้วยล่ะ โอ้ย
มาร์คสลายติดหนังหน้าฉันหรือไงกัน คางจะหลุดออกมาแล้ว ฉันเหมือนงูที่กำลังจะลอกคราบเลย
อู้ดูเหมือนว่าเธอจะปาดทับผมไปด้วยนะ
ได้สักที เรื่องมาร์คหน้านี้ไม่ใช่เล่นๆเลย ผิวคันยุบยิบไปหมด
อุ๊ย เกลียดนาฬิกาปลุก เงียบสักที หยุดได้แล้ว เขายังชั่ว
ฮ่า ได้นอนหลับเต็มตื่น สดชื่นเต็มตา 11 โมงตายแล้วฉัน ไม่ มาแล้วค่ะ ขอโทษที่มาสาย
ใส่อะไรของเธอมานะ
ฉันนอนตื่นสาย
ยังกับเพิ่งลุกมาจากที่นอน
นี่เธอ <laughs> ขอถ่ายไว้หน่อยนะ มันหามากเลย
ไม่น่าตื่นไปเรียนเลยเรา อุ๊ยเท้าฉัน แย่ที่สุดเลยวันนี้ เพราะนอนตื่นสายแท้ๆเลย เดี๋ยวนะ ฉันจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นอีกแล้ว จะต้องใช้ปืนกาวคู่ใจ หยดกาวลงไปบนหมุดแบบนี้ แล้วก็แปะไว้ที่ปุ่มเลื่อนปลุก แล้วก็แปะเพิ่มเข้าไปอีกเพื่อความชัวร์ ฉันจะไม่ยอมตื่นสายอีกแล้ว เอาล่ะ น่าจะโอเคแล้ว เฮ้ย ดังอีกแล้ว คนจะนอน ขออีก5 นาที อุ๊ย อะไรเนี่ย เจ็บจริงด้วย กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้ ต้องเตรียมตัวไปเรียนละ